สวัสดีครับ ผมปอนปลูกป่า คลิปนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องแนะนำตัว ผมจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ที่ผมปลูกกลางร่องยางพารานะครับ ว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาเขาโตแค่ไหนกันแล้ว กลับกล้อง ไม้ชนิดแรกที่ผมจะพามาดูคือไม้สักทองนะครับ ปีที่แล้วผมซื้อเบี้ยมาสูงประมาณเกือบ1ศอก ไม่ถึง1ศอกด้วยซ้ำไป แล้วผมก็มาปลูก ครบต้นฝน1ปีนะครับ สูงท่วมหัวผมแล้ว ท่วมหัวได้ขึ้นไปประมาณอีกศอกหนึ่ง นี่สวยงาม ต้นอื่นที่สวยกว่านี้ก็มี อยู่ไกลๆนู้นก็มี นู่น สูงสูงชะลูดนะครับ ไม้สักถ้าเกิดว่ามีแสงเพียงพอ ผมว่ากลางร่องยางเนี่ยเหมาะนะครับ ชนิดที่2คือกระถินเทพานะครับ ประมาณ3เมตรได้ สูงกว่าผมประมาณ2เท่านะครับ คือเขาเป็นไม้ที่โตเร็วอยู่แล้ว ผมเลยลงเยอะกว่าเพื่อน เพราะคิดว่าเขาน่าจะเอาชนะยางพาราได้ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สวย แต่ต้องมีไม้ค้ำหน่อย ผมก็ใช้ไม้ยูคาตอกลง แล้วก็ใช้เครือย่านางมัด เพื่อให้เขาทรงตัวอยู่ได้ นี่ก็เป็นกระถินอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยงามเหมือนกัน อายุ1ปี ผมลืมบอกไปว่าผมเพาะเมล็ดเองนะครับ เก็บเม็ดมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เพาะเมล็ดเองแล้วก็มาปลูก น่าภูมิใจมาก ต่อไปเป็นต้นมะฮอกกานี ไม้ชนิดนี้ในสวนก็ประมาณ 20-30 ต้น ผมก็เก็บเมล็ดมาเพาะเหมือนกัน ต้นนี้เป็นต้นที่สวยที่สุดในสวน อายุ1ปี ตอนเอามาลงเนี่ยใบแท้เอียงขึ้นไม่กี่ใบเอง มีแต่ใบเลี้ยงที่ช่วยพยุงเขาจนกระทั่งเริ่มสวยขึ้นมา สวยดีนะครับมะฮอกกานี อันนี้เป็นไม้ประดู่ป่านะครับ ที่ผมทำคลิปจบปริญญามาทำเกษตร ก็ผมก็ถ่ายมุมนี้ มี background ก็คือต้นประดู่ป่าต้นนี้ สวยงามนะครับ เขาจะสูงชะลูดเพื่อที่ต้องการแสงและสู้กับไม้ยางพารา สวยงาม นี่ไฮไลท์ไม้งิ้วก็มีนะครับ เป็นงิ้วธรรมดา ปลูกประมาณ 4-5 ต้น ปลูกไว้เพื่อให้เขามีเฉยๆ ไม่ถึงปีนะ ได้ประมาณ 2 เดือน ฝนแรกผมก็เอามาลงเลย สูงประมาณหน้าอกผมนะครับ โตไวมาก เดี๋ยวปีหน้าผมจะอัดคลิปต้นงิ้วต่อว่า1ปีมันจะโตแค่ไหน คงแซงไม้ป่าทุกต้นในสวนนี้แน่นอน ต้นไม้ชนิดต่อไปคือต้นตะเคียน อันนี้อายุ2ปีนะครับ บางต้นเก็บเมล็ดมาเพาะเอง บางต้นก็ไปขุดต้นเล็กมา มาอนุบาลในถุงรากแข็งแรงแล้วค่อยเอามาปลูกต้นฝนนะครับ ตะเคียนทองเนี่ยโคตรเหมาะกับยางพาราเลยครับ บางคนเขาปลูกตะเคียนทองทั้งสวนร่วมกับยางพาราเลย ไม่มีไม้อื่นเจือปนเลย แล้วสวยมากด้วย ผมก็เลยต้องมีติดสวนไว้ สวยงามนะครับ เฮ้ย นี่มีอะไรให้ดูด้วย สับปะรดกลายพันธุ์ ตะปุ่มตะป่ำเขาเริ่มสุกแล้ว ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ไปดูชนิดอื่นกันเลย อันนี้เป็นนนทรีป่านะครับ อันนี้เขาเกิดเองนะ ปกติผมจะปลูกตรงกลาง แต่ว่าเขาเยื้องๆมาหน่อย เขาไม่กลาง ไม่ตรงแถว เพราะว่าเขาเกิดเอง อายุเกือบ2 ปีนะครับ ต้นนี้ก็ใช่ เขาเกิดเอง แล้วก็สวยด้วย แล้วผมก็ไม่ฟันทิ้ง เห็นไหม อยู่นอกแถวที่ผมปลูก ก็สวยดีนะครับ ต้นนั้นก็ใช่ พุ่มเขียวๆ นี่ก็เกิดเอง แต่ต้องมีไม้ค้ำ เนื่องจากมันสูงเกินไป มันก็เลยต้องงอๆหน่อย พายุมาเขาก็โค้ง ไปดูต้นต่อไปกันเลย ต่อมาเป็นไม้พะยูงนะครับ ยอดฮิตกันเลย อายุ 2 ปี ผมปลูกที่หลังบ้านของผม 1 ปี แล้วก็ขุดล้อมมาที่สวนป่าแห่งนี้อีก 1 ปี ก็ครบกลายเป็น 2 ปี นี่ผมปล่อยให้ดอกอัญชันขึ้นด้วย คิดว่ามันน่าจะไม่แย่งกัน เขาน่าจะอยู่ร่วมกันได้ สวยงาม เป็นต้นที่สวยที่สุดในสวนผมแล้ว ไปดูชนิดอื่นกันต่อ ต่อไปเป็นไม้ยางนา เป็นไฮไลท์ของสวนเรานะครับ อายุ 2 ปี สไตล์เดียวกันกับไม้พะยูงคือปลูก 1 ปีอยู่ที่หลังบ้าน แล้วก็ขุดมาปลูกอยู่ที่นี่อีก 1 ปี รวมกันเป็น 2 ปี สวยงามมาก น่าจะเกือบ 2 เมตรแล้วนะครับ ท่วมหัวผมไปเยอะพอสมควร นั่นก็ใช่ มืดๆดำๆ นู่นก็ใช่ ปลูกห่างๆกระจัดกระจายกันหน่อยนะครับ ไม่มีติดกัน ต้นถัดไปก็เป็นพะยูง ถัดไปก็เป็นไม้แดง ถัดไปอีกก็ไม้สัก อยู่ร่วมกันได้นะครับ โคตรสวยเลย ไม้ชนิดต่อไป ส่วนนี้เป็นมะค่าโมง อายุ 1 ปีนะครับ 1 ปีสูงมากแล้วก็สวยมากด้วย แต่ว่ามันโค้งหน่อย มันคงเป็นธรรมชาติของเขามั้ง ผมควรจะต้องเอาไม้ค้ำที่สูงกว่านี้มาขึ้น แล้วก็ดึงเขามาตรง เขาน่าจะสวยกว่านี้ สูงนะครับ ประมาณ 2 เมตรได้ ประมาณนั้น ดูชนิดอื่นกัน ต้นต่อไปเป็นต้นจำปาทอง ผมซื้อมาประมาณคืบกว่าๆเองนะครับ ปีที่แล้ว แล้วก็มาปลูก สวยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะจำปาทอง นั่นก็อีกต้นหนึ่ง คล้ายๆต้นยางนา สวยดี อันนี้เป็นต้นจามจุรี ใบก้ามปู หรือว่าต้นสามสา ตอนผมเอามาลงนี่คืบเดียว 1 คืบ เวลาผ่านไป 2 เดือน เลยเอวมาแล้ว โตไวมาก ที่ใบเขาหุบๆเป็นเพราะดวงอาทิตย์มันตกแล้ว เขามีอีกชื่อหนึ่งคือต้นดวงอาทิตย์ เพราะว่าใบจะบานตอนช่วงเช้าคือดวงอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ใบก็จะหุบอีกทีตอนดวงอาทิตย์ตก ต้องการความชื้นมาก รากแข็งแรง สู้กับไม้อื่นได้อย่างสบาย อันนี้ก็แนะนำเป็นอีกไม้ชนิดหนึ่งที่สู้กับไม้ยางพาราได้ ต้นต่อมาเป็นไม้แดงนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง ตรงสูงชะลูด เนื้อไม้แข็งแรงดีนะครับ ต้นนี้เข้าในคลิปผมแล้ว คลิปที่แนะนำว่าทำไมเราไม่ควรฉีดยาฆ่าหญ้า มีมดด้วย เป็นประโยชน์ให้กับสรรพสัตว์ได้ละ สวยนะครับ เท่าหัวผมเลย ไม้แดงในสวนมีประมาณ 6-7 ต้น ไปดูไม้อื่นกันต่อ อันนี้เป็นต้นสะเดา ผมชอบเรียกเขาว่าเป็นความหวังหมู่บ้าน เพราะว่าทั้งสวนนี้มีต้นสะเดาต้นเดียว เขาเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็เอาไว้ ผมไม่ถางเขาออกไม่ขุดไปไหน ยกร่องให้สูงนิดนึง แล้วก็อัดปุ๋ยเข้าไป อายุ 1 ปี สูงเกือบเท่าหัวผมแล้วนะครับ สู้เขาลูกพ่อ เองคือความหวังหมู่บ้าน มีอยู่ต้นเดียว เดี๋ยวจะเอามาปลูกเพิ่มอยู่ ต่อมาเป็นต้นตะแบกหรือต้นเปลือย นี่เป็นรังของมดแดงได้ด้วย สังเกตเห็นอยู่ตรงลำต้นเขามีลวดดัดต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้ผมคิดเอานะ ผมคิดว่ามันน่าจะดีคือชูให้เขาตรงสูงขึ้นมา อีกสักพักประมาณเดือนหน้าผมก็จะเอาลวดออก เพื่อให้เขาตั้งตัวอยู่ได้ เขาจะได้ขยายตัว อันนี้เก็บเมล็ดมาจากกาฬสินธุ์เพาะเองแล้วก็ปลูกเอง เป็นความหวังหมู่บ้านเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียว ก็สวยงามดีนะครับ สูงเท่าหน้าอกของผม สวยงาม ต่อไปเป็นมะม่วงป่า ผมติดใจในไม้ของเขาคือเขาต้นตรงสูงชะลูด แล้วก็ชอบกินผลของเขาด้วย สอยมาแล้วก็หั่นบางๆ มากินกับน้ำพริกก็ได้เฮ้ยอร่อยซีซาร์นะครับ อันนี้ผมก็เพาะเองนะ ยายเก็บลูกมาให้ ยายรู้ว่าผมชอบไม้ป่า ยายก็เลยเก็บมาให้ แล้วผมก็มาเพาะสูงประมาณคางของผมละ สวยงามนะครับ อายุ 1 ปีแนะนำนะครับ ควรปลูกเหมือนกัน กลางร่องยาง ต้นต่อมาเป็นต้นกลันเกลาหรือไม้มันปลา สวยนะครับ สูงชะลูดเหมือนกัน แสงก็พอมีขึ้นได้ อายุ 1 ปีนะครับ สวยนะ ผมตัดแต่งกิ่งเขาก็เลยกิ่งไม่ค่อยเยอะ เขาก็เลยสูง เขาต้องสูงสู้ยางพาราด้วยแหละ ไม้น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทั้งสวนมีประมาณ 4-5 ต้น แนะนำครับ ชนิดต่อมาคือต้นพะยอม สวยมากนะครับ อายุ 1 ปี ผมซื้อมาต้นละ 20 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ซื้อมาเท่าเข่าแหละ ตอนนี้สูงท่วมหัวขึ้นไปคืบหนึ่งละ น่าปลูกเหมือนกัน ต้นพะยอมอยู่กลุ่มเดียวกันกับตะเคียน อยู่กลุ่มเดียวกันกับยางนา เข้ากันได้ สวยด้วย แนะนำนะครับ ไม้พะยอม ชนิดต่อมาเป็นต้นตะขบนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นไม้ป่าหรือเปล่า หรือไม้ผลหรือไม้อะไรสักอย่าง ไม่รู้ แต่ว่าประเด็นคือผมชอบกินลูกตะขบ แค่นั้นเอง อยู่ที่ความชอบ ไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นไม้เศรษฐกิจหรือว่าอะไร ซื้อมาเบี้ยละ 10 บาท เน้นกินผลอย่างเดียว ใช้เนื้อไม้ได้ไม่ได้ ไม่รู้ ปลูกไว้ให้ติดสวนไว้เฉย แนะนำนะครับ ต่อไปเป็นต้นมะขามเทศ หรือภาษาพื้นบ้านคือมะขามแป่ เป็นข้อเป็นข้อเหมือนมะขาม แต่ว่าจะกลมๆมนๆม้วนๆเหมือนเส้นสปริง อันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง ตอนผมเอามาปลูกเขาน่าจะสูงครึ่งหนึ่ง 1 เดือนผ่านไป เขาก็สูงเท่านี้ เท่าที่เห็น สูงเป็น 2 เท่า โตไวนะครับ แนะนำอีกชนิดหนึ่งคือนี่แหละ มะขามเทศ ชนิดต่อมาเป็นไม้ถ่อนหรือต้นทิ้งถ่อน ยอดเขาสามารถเอาไปลวกน้ำจิ้มกินกับแจ่วได้ สวยงามนะครับ อันนี้เขาเกิดเองผมไม่ได้ปลูกนะ เนี่ยมันอยู่ข้างๆแถวยางพารา สูงเลยเข่าขึ้นมาแล้ว ได้ไม่กี่เดือนเองนะ ผมก็เอาเขาไว้ ก็สวยงามโตเร็วดี แต่ไม่รู้เนื้อไม้ใช้ได้ยังไง พี่ๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม้ชนิดสุดท้ายในสวนที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมเก็บเมล็ดมาเอง ผมเอามาเพาะเอง แล้วผมก็เอามาปลูกเอง สุดท้ายผมก็งงเองว่ามันคือต้นอะไร ใบใหญ่มากพี่ๆคนไหนที่รู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นต้นอะไร ทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียว อายุ 1 ปีนะครับ สวยงามมาก ใบใหญ่มากด้วย สุดท้ายนี้ผมอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ชอบปลูกป่านะครับ ไม่จำเป็นต้องชอบปลูกป่าก็ได้ ถ้าแค่รักธรรมชาติ ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้ว ผมอยากให้ทุกคนสัมผัสกับความสวยงามอันนี้ ผมหลงรักมันจริงๆ แสงจากดวงอาทิตย์กระทบกับใบหญ้า ตัดกับสีดำของไม้ยางพาราตรงเนี้ย โอ้โห มันสวยงามมาก ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันกับที่ผมรู้สึก ที่ผมหลงรักธรรมชาติ เพราะเฉดสีของพวกมันเหล่านี้แหละ ดูแสงดิ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ